อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เอฟ ซี เอาเป็นการเป็นงานแล้วนะครับเนาะเมื่อวานนี้เป็นยังไงครับเกิดอะไรขึ้นนะอ่านะครับ อ่าว่าแม่กับลูกนี่ไม่รู้จักกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะแม่กับลูกนี่ไม่รู้จักกันนะมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเมื่อวานนี้ก็ สืบพยานทางฝ่ายโจทก์เนาะ อ่าวันนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายจำเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าไม่รู้จะออกหัวหรือออกก้อยนะครับ พี่น้องก็รอฟังข่าวเนาะ อ่าเมื่อวานนี้ก็ป้าแมวก็ได้ อ่าเข้ามาในช่องนะอ๋อตอนนี้กำลังสืบอยู่เพิ่นว่า <laughs> กำลังสืบอยู่นะ พี่น้อง เอฟ ซี เออเราก็ได้รับข่าวจากป้าแมวนั่นแหละเนาะ นะครับเนาะ ได้รับข่าวจากป้าแมวนะครับ วันนี้ก็มีการสืบเนาะ อ่าสืบพยานทางฝ่ายจำเลยนะครับ วันนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการสอบการถามว่ารู้จักแม่นอกไส้ไหม อ่าลูกนอกไส้ตอบว่ายังไงครับนะลูกนอกไส้ว่าไม่รู้จักแม่นอกไส้เออ ไม่รู้จักกันเลย <laughs> บ่รู้จักกันเลยอ้าววันนี้ครับพี่น้อง <laughs> ทำไมถึงไม่รู้จักกัน แต่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้ยกอดเลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ แม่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 กอดหน่อยแม่ เออแม่แม่ยานกอดหน่อย <laughs> โอ้ยนะครับน้องเฮ้ยสืบพยานเนี่ยมันน่าดูเลยพี่น้อง <laughs> อ่าความฮานะครับมันมันมันหัวเราะไม่ได้ได้ที่ศาลไกฟง อืมผมเคยขึ้นไปแล้วบัดหัวดังกับบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> มาได้ก้มหน้าหัวเราะไงครับมันมัน เราต้องให้เกียรติไหนพี่น้อง เอฟ ซี เออนะจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไหน เป็นตัวแทนของใครครับ อ่าของพระมหากษัตริย์นะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าก่อนที่เราเข้าไปเนี่ยขนหนาวลุกเยือกได้ครับเข้าไปด้านในนั่นเออนะ <coughs> อ่าจะไปโกหกโกหกทรงโกหกสารไม่ได้ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะ แต่ทีนี้นะครับมีคนไปโกหกจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ บอกว่าไม่รู้จักกันเอามันเป็นไปได้ยังไง ครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮ้ กอดกันทุกวันเลยไปศาลไม่รู้จักกันเสย <laughs> ทำไมถึงไม่รู้จักกันบัดนี้เฮ้ บ่รู้จักกันเลยบ่ <laughs> โอ้ยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> ไม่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 รู้จักกันอีกมันนี่เอาเป็นเป็นจังเป็นจังสั้นละบัดนี้ฮะ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เออแม่กับลูกบ่รู้จักกันเลยบัดนี้อ้าวตายแล้วเนาะ อืมฮาเลยเหรอครับ พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> อ่าก็รอฟังวันนี้นะจะไหลจะพูดยังไงนะ อ่าอาจารย์ไรจะพูดยังไง เออ ทั้งไปทั้งมาเมื่อวานนี้อีตีนอุ้มหมูก็ไปด้วยช่างศอกก็ไปด้วยนะ <laughs> อืมเรียกเงินตั้งว่าสามแสนบุเด้อครับพี่น้อง <laughs> เออนะศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยเรียกไปสามแสนสี่แสนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ในนิทานเรื่องนี้ ทั้งฟ้อนทั้งล่ำไปครับเปิดเพลงไปด้วยครับ เธอลำพันลำพันว่าฉันรักเธอ <laughs> ตึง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 ไปละตึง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 ตอนมาก็ตึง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 มาพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ อ่านะครับมาก็มาพากมาบรรยายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะ นี่นะคะในการต่อสู้กันนะคะในครั้งนี้นะคะนะอืมนะ แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนะ อืม อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> ไปอยู่ในศาลเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั้นเลยครับอยู่ในโลกโลกโซเชียลก็พูด <laughs> ไม่ใช่มันละเมอสามแสนดิไม่รู้ครับเออไม่รู้เออมึงต้องมากราบตีนกูนะเดี๋ยวกูจะยกโทษให้มึงเอามาให้กูเลยสามแสนนี่ อ่า แม่มึงขายสวนยางได้ไม่ใช่เหรอมันว่านะเออมาจ่ายกูเลยสามแสน เออไม่งั้นมึงก็จ่ายกูครั้งละแสนก็ได้ อืมแล้วมึงก็แต่งขันห้าขันแปดไอ้ประกาศตีนกู <laughs> มันพูดแบบนี้นะครับพี่น้อง โอ้ยตายแล้วครับนะอ่านะ ขนาดเรื่องนี้ได้นี่ อ่าขนาดเรื่องนี้ยังโกหกได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ ยังโกหกได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ยัง ทอเหลได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนี่นะครับ แล้วทำไมถึงไม่รู้จักกันครับที่นี่อ่าเมื่อเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น บ่ฮู้จักเลยค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นไผค่ะไม่รู้เลย เออหน้าก็ไม่เคยเห็นเลยเด้อ เออ ไม่รู้จักกันหรือเป็นการส่วนตัวเลย <laughs> เอา ปัดอยู่ในโลกโซเชียลบ่คือกอดกันเถอะนะโอ้ยเรียกแม่เรียกลูกครับบัดนี้โอ้อันนั้นก็ลูกบัดนี้อืม ใครจะมาทำลายลูกอีสันนะ ลูกอีสันอีสันดูแลได้ อืม ไม่ต้องมายุ่ง อืมไม่ต้องมาเสือก อืม ฉันเลี้ยงได้ฉันดูได้ลูกอีสันเอง <laughs> เอาแม่คือว่าจะสั้นบัดนี้ลูกบ่รู้จักแม่บัดนี้เอา มันฮอดยามนี้บ่คือบ่รู้จักกันเลย <laughs> โอ้กูฮาเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะกูฮาเลยบัดนี้เออนะ อืมลูกก็ แม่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 กอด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 นะแม่ยานมากอดกอดแน่นๆหน่อยสิมามาโอ้ยรักกันรักกันบัดนี้เออรักกันรักกันบัดนี้เออกอดกันบัดนี้โอ้ยตายแล้ว เออ <coughs> พอเขาถาม ทนายถามจี้บอกครับในนิทานเรื่องนี้ คนรู้จักกันไหม คนเป็นอะไรกัน เออ คุณรู้จักเขาไหมไม่ค่ะไม่รู้เลย ว่าเขาเป็นใคร ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลย หน้าเขาก็ไม่รู้เลยนะคะนะ บัดนี้เอา บัดเข้าไปได้ซ่องมันเฮ็ดอะไรบัดนี้เหรอ มันคือกอดข้ากอดแน่แท้เหรอเรียกกันแม่เป็นแม่เป็นลูกบัดนี้ <laughs> เรียกกันเป็นแม่เป็นลูกไงครับนะ <coughs> อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมครับพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องพี่น้องก็คิดดูนะ อ่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ ทำร้ายหมดได้ทุกคน นะเพื่ออะไรครับเพื่อที่ตัวเองจะชนะ อ่าเพื่อตัวเองจะชนะไง ทำกับทุกคนได้ อ่าทำลงคอได้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> ใช่ไหมล่ะ อ่าดิฉันโกหกกระดาษนั่นแหละใช่เหมือนกันเลยกับแม่หนู นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม เห็นไหมครับ แม่จริงก็ไม่เอาแม่นอกไส้ก็ไม่มีเออนะ อันนี้มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นครับ อืม ขนาดเรื่องนี้ยังโกหกได้แค่นี้ครับและเรื่องอื่นนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็เริ่มตาสว่างแล้ว ทุกคนตาสว่างหมดแล้วว่าอะไรคืออะไรอะไรเป็นอะไรนะครับนะ <coughs> อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายหรอกนะ เขาดู อ่าแล้วเขาก็มาจับคำพูดว่าเออมันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ อ่านะครับเนาะทุกคนระดับปัญญาชนแล้วเนาะ อ่า อาบน้ำร้อนมาก่อนผม ผ่านโลก อ่าผ่านเรื่องราวผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายไก่กองนะครับเนาะ อ่า ไหลมีทุกคลิปทำบริษัทอีกอย่างรายได้เท่าไหร่จะได้เงินตามที่ขออ่า <laughs> อืมแม่กอด กอดกอดรักแม่นะเออนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เอา คิดว่าเขาจะไม่มีคลิป ไม่มีหลักฐานนะครับถ้าคุณตอบแบบนี้เอ้า คุณไปเม้นในช่องเขานี่ใช่คุณหรือเปล่าครับไม่ อันนี้คืออะไร คือตัวปลอมคือตัวปลอมมันก็จะพูดแบบนั้นไงครับ <laughs> เห็นไหมครับถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดมันไม่ได้ อันนี้ตัวปลอมเลยนะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอืมอันนี้นะเขา เขาปลอมช่องเข้ามานี่นี่ไม่ใช่เลยมันก็จะว่าแบบนี้ <laughs> ถ้าไม่มีหลักฐานเอาผิดไม่ได้นะ อืม อ่าถ้าจับได้ก็รับครึ่งหนึ่งเออขึ้นไปยู่ไปหน่อยหนึ่ง <laughs> เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออเอาแล้วครับนะเอาแล้วนะอืมเรื่องจริงไม่มีเลยเออดิฉันไม่รู้เออไม่มีเลยเออ เออเรื่องจริงไม่มีเลยเออจะตอบแบบไหนก็ได้แต่ศาลจะเชื่อเปล่า ก็อีกเรื่องนะมันต้องว่ากันด้วยหลักฐานไงครับพี่น้อง เอฟ ซี การขึ้นลงขึ้นศาลนะการจะแพ้ชี้แพ้ชนะมันแค่แก๊กเดียวนะ แค่แก๊กเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี คุณได้เปรียบเขาก็จริงอยู่ แต่คำตอบคำพูดของคุณ การชี้ การซักพยานเนี่ยนะ ถ้าทนายเก่งแก๊กเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> นะ แล้วก็อะไรครับแล้วก็ตัวของลูกความเองด้วย นะครับพี่น้องมันต้องไปด้วยกัน นะครับเนาะถ้าทนายเก่งลูกความปึกนี่ก็ไปไม่รอด เออนะ